รายการนี้ถ่ายทำภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 พ่นฆ่าเชื้อรถยนต์และอุปกรณ์ สวมแมสและเฟสชิลด์ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ และเว้นระยะห่างตลอดการถ่ายทำ
ไปกันเลยค่ะ ใส่ชุดกันโควิดทำกับข้าวหรือเปล่า ทำไมอ่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับโบในรายการวาฬ BATTLE เกมส์ซ่า ท้าดวลนั่นเองค่ะ โดยวันนี้เราจะนำเหล่า RIS Angel มาชิงความเป็นหนึ่งกันค่ะ ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะไปลุ้นกันเลยดีกว่า และสำหรับผู้ชมที่เข้ามาร่วมชมแล้วก็ร่วมโหวตจะมีสิทธิ์ได้ลุ้นรับรางวัลมูลค่ารวมกว่า 10,000 บาทเลยค่ะ ภารกิจพิเศษของโบในวันนี้ Isuzu Max Challenge Max Deal นั่นเอง และตอนนี้พร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกับ RIS Angel ทั้ง 2 ทีมของเราเลย และตอนนี้ทั้ง 2 ทีมพร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปพบทีมแรกเลยดีกว่านะคะ ทีม White Orca ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ จอยนะคะ จอยเป็น master team ของทีม White Orca ค่ะ แล้ววันนี้ค่ะ จอยมากับลูกทีมก็คือน้องมิ้นนั่นเอ
สวัสดีค่ะ
ง
น้องมิ้นค่ะ
วันนี้นะคะเราสองคนมาพร้อมกับความสามารถที่เต็มร้อยและความมั่นใจที่เต็มเปี่ยมเลยค่ะพี่โบ
จะทำให้อีกทีมแพ้ราบคาบไปเลยค่ะ
เห็นแดดร้อนแบบนี้อากาศร้อนแบบนี้บอกเลยว่าทีมนั้นมีหนาวแน่นอนค่ะ
โอ้ ยฟังแล้วเริ่มขนลุกเลยนะตอนนี้อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปพบคู่แข่งเลยดีกว่านะคะ ไปพบกับอีกทีมหนึ่ง Black Killer ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บีนะคะ วันนี้บีเป็น master team ของทีม Black Killer ค่ะพี่โบและวันนี้บีมาพร้อมลูกทีม คุณแม่จี๊ดของเรานั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้เรานะคะจะนำทีมไปพบกับความสนุก ความมัน แล้วก็ปฏิภาณไหวพริบที่เรามีพกมาเต็มที่เพื่อเอาชนะคู่แข่ง ยังไงท่านผู้ชมติดตามเราด้วยนะคะ จะเอาชัยชนะมาให้ท่านผู้ชมแน่นอนค่ะ
โอ้โห มั่นใจทั้งสองทีมเลยนะคะ เอาล่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้โบจะมีภารกิจมาให้ทั้งสองทีมได้ทำกันนะคะ ผู้ชมที่มาร่วมลุ้นแล้วก็ร่วมโหวตกับเราเนี่ยนะคะ จะมีสิทธิ์ได้ลุ้นรับรางวัลเป็นสมาร์ทวอทของ Xiaomi นะคะ หูฟังบลูทูธ JBL ค่ะ แล้วก็กำไลข้อมือที่เป็นแบบชาร์จด้วยนะคะ อันนี้ 3 รางวัลเตรียมลุ้นได้เลย แต่ก่อนอื่นเดี๋ยว เรามาเลือกรถกันก่อนนะว่าจะได้รถคันไหนไปทำภารกิจมี 2 คันนะคะ เป็น Isuzu V-Cross 4x4 แล้วก็เป็น Isuzu Highlander 4 ประตูนะเดี๋ยวมาดูว่าใครจะได้คันไหนอ่ะคนแรกฝั่งนี้เลือกก่อนเลยค่ะตึ๊บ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 คันไหนดี
ไหนดีไหนดีเอาอันนี้ค่ะ
โอเค
มั่นใจแล้ว
ฝั่งนี้
เราไม่ต้องเลือกค่ะ
ให้คุณแม่
ให้แม่จี้เปิด
V-Cross ค่ะ
V-Cross ค่ะ
ฝั่งนี้ก็ต้องเป็น Highlander วันนี้สนุกแน่นอนนะคะอ่ะโอเคถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มภารกิจแรกกันเลยดีกว่าไป
พี่โบส่งภารกิจมาแล้วไปตรงไหนอะมิ้น
ไปที่มีสุขฟาร์มค่ะพี่จอย
โอเคมีสุขฟาร์มใช่ไหมเดี๋ยวพี่ search หาแผนที่นิดนึง
พิมพ์เข้าไปเลยค่ะพี่จอย
หน้าจอนั่งใหญ่นะคะ
โอ้ตัวหนังสือใหญ่ด้วยค่ะพี่จอย
มีสุขฟาร์มใช่ไหม
ใช่นี่เลยค่ะพี่จอย
แล้ววันนี้เรามีความสุขไหม
มีความสุขมากเลยค่ะ
มุ่งหน้าทางเหนือไปยังถนนหมายเลข36
โอเคไปกัน พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
โอเค
พี่โบส่งภารกิจมาแล้วค่ะคุณแม่เดี๋ยวเราจะ
ไปที่ไหนกันคะ
ฟาร์มกันนะคะโอเคไปกันเลยไหม
ไปเลยค่ะลูก
โอเคจ้า ก่อนเดินทาง
เส้นทาง
หนูหนาว
มีสุขฟาร์ม
ขออนุญาตปรับแอร์นะคะคุณแม่
ไปต่อตามซอยหมู่บ้านเดอะดีไซน์แล้วเลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวแม่ไม่ต้องปรับแม่ขี้ร้อนค่ะลูก
โอเค
ไปกันเลยเนาะไปเลยจ้า
Let's go
ไปค่ะ
ตอนนี้โบอยู่ที่มีสุขฟาร์มเรียบร้อยแล้วค่ะ ทั้งสองทีมเนี่ยใกล้จะถึงแล้ว ใครจะถึงก่อน เดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมกันเลยค่ะ
มาหรือยัง
เพราะว่าเรามาถึงคันแรก
จริงปะสุดยอด
เกมแรกชนะใส
ใสใสเย้ถึงแล้วถึงแล้ว
ไปเลย เอาละค่ะ ตอนนี้ทั้งสองทีมมาถึงที่มีสุขฟาร์มเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเปิดภารกิจแรกกันเลยดีกว่าค่ะ
เฮ้ยพี่โบมีภารกิจมาให้อีกแล้วคืออะไร
คืออะไร
ภารกิจที่ 1 ของเรา ไกลแค่ไหนคือใกล้ ทีมไหนมาถึงจุดหมายใกล้เคียงกับเวลา 12:55 น.รับไปเลย 5 คะแนน และแน่นอนนะคะ เห็นชัดกันอยู่แล้ว ทีมที่เข้ามาก่อนแล้วชนะไปในรอบแรกนะคะ ทีม Black Killer ค่ะ รับไปก่อนเลย 5 คะแนนค่ะ โดยเข้ามาที่เวลา 12:56 น.เท่านั้นเองนะคะ ก็เรียกได้ว่าสำเร็จไปแล้วภารกิจแรก เดี๋ยวเราไปต่อภารกิจที่ 2 กันเลยค่ะ
เป็นยังไงคะ นี่แค่ภารกิจแรกนะคะ แม่จี้พาท่านผู้ชมมาเอารางวัลได้แล้วค่ะ ภารกิจที่2ใสๆค่ะ ยังไงก็ชนะนะคะ ฝากท่านผู้ชมติดตามและให้กำลังใจทีมเราต้องชนะแน่นอนค่ะ Black Killer ค่ะ เชียร์ให้ด้วยนะคะ
เมื่อกี้มันเป็นแผนไม่ได้แพ้มันคือแผนคือต่อให้ก่อนให้คุณน้องกับคุณแม่จิจี้เขาแบบชื่นใจไปก่อนถูกไหม
ใช่แล้วพี่จอย
มันอยู่ในแผนของเราแล้วพอเราคือ White Orca เดี๋ยวมาดูกันแมตช์ต่อไป
มาถึงภารกิจที่ 2 หาให้เจอถ้าเธอแน่จริง เราจะให้ทีม Black Killer และ White Orca หาภาพคำใบ้ที่ทางทีมงานของเราซ่อนไว้ตามจุดต่างๆ ภายในมีสุฟาร์ม หาให้เจอและทายคำใบ้ให้ถูกต้องในเวลาที่ดีที่สุด รับไปเลยทีมละ 10 คะแนนค่ะ คุณผู้ชมว่าทีมไหนจะเป็นผู้ชนะ อย่าลืมลุ้นแล้วก็โหวตกันเข้ามาได้เลยนะคะ ทั้งสองทีมพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว ไปเลยค่ะ
อุ้ย อุ้ยนี่ไง เราเจอลูกศรแล้วโค้งไปทางนี้
แต่ทำไมเราไม่เจอผ้าใบอะลูกบีเจอแต่บัฟฟาโล
โอ้ทำไมเราไม่เห็นเจออะไรเลยอ่ะ เขาซ่อนดีเกินไปปะเนี่ย
กล้องส่องทางไกลอยู่ไหนลูกส่องสิ
โอ๊ย
อีหยังวะ
นี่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 
ลูกหัวใจจดไว้จดไว้ลูก ลูกหัวใจลูกหัวใจ
หัวใจ
โอ้ทางคือออฟโรดมากเลยนะ แต่รถอีซูเราก็มาได้นะเนี่ย หัวใจแล้วหนึ่งเหลืออีก7ใช่ไหม
หนูตื่นเต้นว่ะ
รางวัลรางวัล ตามสุมทุมพุ่มไม้เราก็ต้องดูนะลูกกอไผ่มีไหม
ไปไผ่ไปไผ่บ่
นอไผ่อยู่กับนอไผ่
นี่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 ซูมซูม
มันคือรูปอะไรไหนแม่ดูสิ
ซูม
อหย่างวะ หรือทำกับข้าววะบี หรือทำอะไรวะคนทำอะไรสักอย่างนึงอะบี แม่ว่ามันใส่ชุดกันโควิดทำกับข้าวหรือเปล่าวะบีโอเคจดไว้ลูกจดไว้
จดแล้วจด
อันดับที่3ของเราเราต้องพิชิตภารกิจนี้ให้ได้ลูกไปไปต่อไปต่อ
สิไปต่อหรือสิพ่อซ้ำนี่
ว่าวมาตี คือน้ำก่อไฟ
นั่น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 
ใส่
นั่นนั่นนั่น
พุ่นพุ่น
แมน
ไปค่ะได้เบิ้งรูปมันคืออย่าง
ไปจ้ารูปที่3จ้า
บีอยู่ฝั่งบีนะลูกอันนี้บีต้องดูนะลูกว่ามันคืออะไร
เดี๋ยวหนูจัดการเองคุณแม่
อ๋อ no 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 no
Hi
คำว่า
รูปคนทักทาย
Hi Hi
แมน
ไหไห Hi ใช่ใช่ไหมบีใช่
ใช่ใช่ใช่
โอเค ไปต่อไปต่อ
มันสิแปลว่าอย่างแม่หัวใจเด็กหน่อยต่อจิ๊กซอว์
หัวใจ นี่เจอแล้วอันที่4บี
ใส่ใส่
นี่
อะไรอ่ะ
ข้างนี่
ไหน
รูปคนหรือรูปอะไรบีรูปอะไร
ขโมย
ฮะ
ขโมย
ขโมยอะไรมันแบกถุงใช่ไหมข้างหลังอ่ะ
ใช่หัวใจต่อ หัวใจต่อให้ขโมยเอ้า
ควร
นั่นละได้ ไปต่อ
เอาซีรีส์เรื่องไหนมาพูดเนี่ยบีไม่ใช่ซีรีส์เกาหลีนะลูก
มามันเริ่มเป็นคำขึ้นมาแล้ว หัวใจต่อให้ขโมย
ใช่เหรอบี
แม่เสื้อนี่
นู่นบี
ใช่
นี่
ป๊าบ
คืออยู่ไก่แท้อีแม่คอยเอ้ย คอยสายตาสั้นเด้ หาแว่นมาให้ใส่เด้
อ่ะคุณแม่จอดจอดจอด
ผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่มันผมบ๊อบนะลูกมันผมบ๊อบบี
หัวใจต่อให้ขโมยบ๊อบเหรอ
โอ้ย มีต่อมาจากไหนเนี่ยคำไหนต่อเนี่ย
ก็เด็กต่อจิ๊กซอว์ไง
อ๋อ
นี่รูปต่อไป
นี่อันนี้อะไร
คำที่6แม่คำที่6
อะไรดูดิอันนี้ใกล้ค่อยยังชั่วไม่งั้นตายสายตาไม่ดีเลื่อยบี
ฮะ
เลื่อย
ไหน
นี่
เลื่อย
เลื่อยใช่ไหม
นี่น่าจะเป็นคำว่าเลื่อยนะคำว่าเลื่อยละหนึ่ง
อ่ะ เลื่อยผู้ชายเลื่อย
หัวใจต่อให้ ขโมย ผู้หญิงเลื่อย หาคำที่7ค่ะ โอ๊ย
มันเหลืออีกแค่2คำเองนะปีเรายังใบ้ไม่ได้เลยอ่ะนี่
อะไร
ให้อีกแล้ว
ให้อีกแล้ว ต่อไปคำสุดท้ายค่ะคุณแม่ แล้วก็
นี่คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ คืออะไร ยื่นมือไป แล้วรูปอะไรอ่ะ
สายตาสั้นสายตายาวเหรอ
มือยาว
ยื่นมือยาว
ยื่นยาว ไป ต้องหาคำใบ้แล้วแหละไม่ไหวแล้ว คืออะไรปีครบ8แล้วเรายังตอบไม่ได้เลย
หนูเครียดจัง ทำไมตอนแรกเหมือนมันง่ายอ่ะ
เดี๋ยวเราไปจุดที่โทรก่อนถามก่อนดีกว่าไหม
เขาจะมีคนใบ้ให้เรา
คือรูปอะไรนะตอนแรกหัวใจ
หัวใจ แล้วก็เด็กต่อจิ๊กซอว์แล้วก็มีคนทักทายรูปที่สี่คือขโมย โจรแล้วก็รูปที่ห้าเป็นผู้หญิงใส่เสื้อสีฟ้าผมสั้น แล้วก็หกก็คือ
ขโมยหัวใจ
เลื่อยไม้หรือไม่ก็ตัด
ขโมย ขอคำใบ้ก่อนได้ไหมอ่ะ
อุ้ยพอหาครบแล้วแบบอีหยังวะเดี๋ยวเราโทรไปขอคำใบ้กันค่ะคุณแม่
ไม่ได้แล้วลูก
เบอร์อะไรคะ
086ค่ะลูก 368โทรเลยค่ะลูก
ค่ะ โอเคค่ะ
โอเค ว่าจะเป็นคำใบ้แบบไหน
พี่โบ
ฮัลโหลค่ะ จ้า
ขอคำใบ้หน่อยจ้าตอบไม่ได้แล้วอ่ะ
ต้องการตัวช่วย
ตอนนี้ได้คำว่าอะไรบ้าง
อ่ะมันจะ
ตอนนี้ได้คำว่าอะไรบ้าง
มีหัวใจ มีเด็กต่อจิ๊กซอ
อ่า
ว์มีรูปคนทักทายแบบไฮ
อ่าอ่าอ่า
มีขโมย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้คำไหนเอางี้ไม่รู้คำไหนเร็วๆมีเวลาน้อย
ไม่รู้อันสุดท้ายอันสุดท้าย
อันสุดท้ายคืออะไร
ตอนนี้เรียบเรียงเป็นประโยคอะไรบ้างแล้ว
เฮ้ยคำที่ห้าคำที่ห้าหัวใจต่อให้ขโมย
ใจ หัวใจ มีคำว่า
หัวใจต้องให้ขโมยแล้วคำไหนไม่ได้อีก
รัก
ผู้หญิงคำที่ห้าคือผู้หญิงผมสั้นใส่เสื้อสีฟ้า
ผู้หญิงใช่ไหมผู้หญิงผู้หญิง ผมทำไม
ผมสั้น
ผมสั้น
เออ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 มีคำว่าสั้นมีคำว่ารัก
คำสุดท้าย
ใช่
ผู้ชายนั่งตรงเก้าอี้แล้วแขนยื่นยาวๆออกไปอ่ะ
ใช่
คืออะไรยาวไกล
นั่นแหละเออใช่ใช่มีคำว่ายาวมีคำว่ายาว
ยาวไกล
แล้วอะไรอีกแล้ว
คนเลื่อยไม้ตัด
เลื่อย
ตัดใจตัดใจ
เลื่อย
เลื่อยเลื่อย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เลื่อยเลื่อย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เลื่อยไม่ใช่เลื่อยไม่ใช่หันไม่ใช่หัน
เสียใจ โอ้ยบี คืออะไรอะ รักยาวให้บัน รัก <laughs> ยังวะ
อุ้ยมันต้องเป็นประโยคอะไรสักอย่างหนึ่ง
รักยาวให้บันรักสั้นให้ต่อ ไปไปต่อที่ไหน0820เอ้ยบี รับ ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ
ขอตอบค่ะ
ตอบคำถามค่ะ
ได้หรือยัง
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วอ่ะเดี๋ยวหนึ่งสองสามแล้วบอกคำตอบนะหนึ่งสองสาม
รักยาวให้บันรักสั้นให้ต่อ
โอเคค่ะ
โอ้ยเสียเลยเดียวมา
แม่บอกแล้วลูกมี
ไปแล้วนะ
แล้ว
ใส่แมสเรียบร้อยเจลแอลกอฮอล์
พร้อมค่ะไป
ใช้หน่อย ดิฟแล้วนะ
ไปเลย
วันนี้นะคะเราจะไปทำภารกิจกับอีซูซุวีคอสกัน เฮ้ย
เฮ้ยลืมคาด belt แหม่ไม่ได้พี่จอย
นี้มันเป็นการทดสอบแสดงให้เห็นว่าเนี่ย พอเราไม่คาดเข็มขัดใช่ไหม
ระบบก็จะแจ้ง
ถูกต้องระบบก็จะแจ้งเตือนนะคะ
ใช่
ความ คือรถอาจจะมีระบบที่ว่าคอยเตือนในเรื่องของความปลอดภัยตลอดนะคะ
ถูกค่ะ ตื่นเต้นนะตื่นเต้นนะพี่จอย
ดูข้างทางด้วยนะเว้ยดูข้างทางด้วยนะว่ามันไปมีหนึ่งป้ายมีหนึ่งป้ายเกียร์มือถือขึ้นมา เลี้ยวนี่เหรอ
ใช่
ใช่เหรอ
นี่เลี้ยวนี่
เลี้ยวนี่เหรอ
ใช่ใช่
อ๋อนี่ เอาล่ะ
เอาละเอาละ
อ๋อ ดูทางที่เราไปกัน
นะคะ
มันมีสักป้ายหรือยังอ่ะ
ยังเลย
เปิดได้แก๊ะเปิดได้แก๊ะมันมี
เรามีตัวช่วย
หาดิหา
ซอง หัวใจนี่ไงพี่จอย
ไหนอ๋อ
นี่
หัวใจ
หัวใจ
ถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายรูปเห็นดัง หัวใจอันนี้อันแรกเหรอ
ใช่
หัวใจหัวใจ ส่องดูนะส่องดูถูกด้านนะ
ฝั่งไหน
ดีทางเนี่ยคือไม่มีปัญหา <laughs> แพะเป็นคำใบ้ปะ ไม่ใช่
ไม่ใช่พี่จอยไม่ใช่
คือขับมาเจอป้ายเดียวเลยป้าย <laughs> เดี๋ยว
เอ๊ะเรามีตกหล่นป้ายไหนปะหรือเปล่า
นี่
มันคือรูปอะไรอะเหมือนตัวต่อเหมือนคนกำลังต่อ
จิ๊กซอว์
หัวใจจิ๊กซอว์
หัวใจ
หัวใจแล้วก็จิ๊กซอว์
เดี๋ยวไปต่อแล้วนะ
ติดค่ะ
เป็นยังไงรถเรา
เห็นไหม
ทางแค่นี้ไม่ใช่ปัญหา
ไม่ใช่อุปสรรคของเราเลยค่ะ
ใช่
ระวังระวังอันนี้นะ
อันนี้มีน
นี่ไฮ
หัวใจต่อให้ ใช่ไหม หัวใจต่อ
หัวใจต่อให้
ต่อให้ ให้อะไร ไปต่อไหม
หัวใจต่อให้
ไปอีกแล้วนะ
ไปเลย
หัวใจต่อ ให้ นู่น
หัวใจต่อให้
อะไรวะน่ะ
อ๋อหัวใจต่อให้แบก
หัวใจต่อให้แบก
ไม่ใช่แบกอะมันเป็นขโมยอะหัวใจต่อให้ขโมย
ขโมยของฉันไป คือแบบ
หมดยัง
ด้วยความว่าเช้าฝนมันตกใช่ไหมแล้วเรามาลุยทางแบบนี้มันก็จะว่าเฮ้ยมีความแฉะของถนนของดินลูกรังอยู่
ใช่ถูก
แต่ว่ามีคอร์ส ไม่ใช่ปัญหา
ลุยได้ทุกสถานการณ์
เราเจองานหยาบละ
ไหนอะ
เราเจองานหยาบละ
อะไรคืออะไรรูปผู้หญิงอะพี่จอย
เดี๋ยวนะ
นี่กล้องทางใจอยู่ไหน
ส่องนี่มันคือรูปอะไร ผู้หญิง
เธอหรือเปล่าเธอเป็นผู้หญิง
เธอคือผู้หญิง หัวใจต่อให้รักเธอ รักไงขโมยคือรักไง
ใช่
ผู้หญิงคือเธอไง หัวใจต่อ ให้รักเธอเลื่อย
เลื่อยอะ เลื่อย เลื่อย
เลื่อยแหละ
ถูกแล้ว
ใช้เลื่อยไม้ หัวใจต่อให้รักเธอเลื่อย เลื่อย
นู่นตรงนู้นอีก ตรงนู้นพี่จอย
กี่นาทีแล้ววะ
นี่คือเส้นทางนะคะ
นี่คือเสียงติ๊ดติ๊ดเมื่อกี้นะคะก็คือจะเป็นเซ็นเซอร์รอบคันในการเตือนนะคะทั้ง ด้านหน้าด้านหลังแล้วก็มุมอับนะคะตรงกระจกด้วย
ใช่
อันเนี้ย
อะไรอ่ะ หยุด
อะไรวะ
หยุดปะ ไหน
ถ้าอย่างเงี้ย
ดู ห่างให้อยู่ห่างหรือเปล่า มันไม่ใช่ง่ายๆเลยนะคะพี่จ๋า
ต่อให้รักเธอ
มากแค่ไหน
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่อ่ะไอ้ตรงนี้คืออะไรอ่ะ ไกลๆหรอ
หัวใจต่อ
ให้รักเธอ มากแค่ไหน แค่ไหนเหรอ
เฮ้ย กูต้องพี่โบแล้วแหละ
ใช่
กูต้องขอคำใบ้แล้วแหละ
วินาทีนี้ต้องพี่โบแล้ว
มา ฮัลโหลค่ะอุ้ยต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน
ด่วนเลยเป็นยังไงบ้าง
เจอรูปมีหัวใจเด็กต่อจิ๊กซอว์ ให้แบบญี่ปุ่น
ให้แล้วก็
มี
คำไหน
ไอ้คำภาพสุดท้ายที่เป็นผู้ชายกำลังส่องกล้องทางไกลแล้วมือยืดไปประมาณ4 เมตรอะ
มือเขามันทำไมมากๆเลยอ่ะ
ยาว
เออแล้วอะไรอีกอ่ะสงสัยคำไหนอีก
แล้วก็มีรูปหัวใจ
หัวเอานะหัวใจ
หัวใจ
ต่อหัวใจต่อให้รักเธอ
หัวใจคืออะไรหัวใจคืออะไร
หัวใจคือ heart รัก
ฮะ โอเคอ่ะมีคำว่ารักแล้วอะไรอีก
รัก
สงสัยอะไรอีกเร็ว
รัก
มีโจรอ่ะเป็นภาพโจรอ่ะ ผู้หญิง
ผู้หญิงทำไมผู้หญิงมีลักษณะยังไงบ้าง
ผู้หญิงผมสั้น
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
สั้น แต่ฉันยาวนะ
รักรักรักสั้น
ไม่ใช่ อะไรยาวนะอะไรยาวๆนะ แต่รักฉันยาวตอบว่ารักยาวให้บั่นรักสั้นให้ต่อ
อีกทีหนึ่งหนึ่งสองสาม
รักยาวให้บั่นรักสั้นให้ต่อ
เสร็จสิ้นภารกิจที่ 2 เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าภารกิจนี้กับการไปหาคำใบ้นะคะแล้วก็ทายออกมาให้ได้เวลาที่เร็วที่สุดทีมไหนจะเป็นผู้ชนะแล้วก็คว้า10 คะแนนไปตอนนี้ทั้ง2ทีมมาถึงเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเชิญทั้ง2ทีมเลยค่ะ เย้ เก่งมากนะคะโอ้โห ทั้งสองทีมดูมั่นใจมากๆเลยนะคะหลังจากที่ภารกิจแรกของเราเนี่ยนะคะทีม Black Killer นะคะนำไปก่อนแล้ว5 คะแนนภารกิจที่2 10 คะแนนผู้ชนะนะคะในภารกิจที่2ได้แก่ทีม White Orca ค่ะ งงใช่ไหม ทีมที่ชนะเนี่ยนะคะใช้เวลาไป 17.39 นาทีนะคะส่วนทีมที่แพ้ใช้เวลาไป 18.03 นะคะซึ่งเป็นเวลาที่เฉียดฉิวมากๆบอกก่อนเลยคือทีมเนี้ยทายเร็วมากแต่ใช้เวลาในการขับรถหาป้ายเนี่ยนานไปหน่อยแต่ทีมเนี้ยนะคะใช้เวลาขับรถแบบเร็วมากในการหาป้ายนะคะหูสายตาดีมากแล้วตอนทายเนี่ยอาจจะ <laughs> ช้าสักหน่อยดึงนะคะแต่ว่าเมื่อเรารวมเวลาแล้วปรากฏว่านะคะทีม White Orca ทำเวลาได้ดีกว่านั่นเองค่ะยินดีด้วยค่ะ ถามความรู้สึกหน่อยโอ้โหตอนแรกมาถามความรู้สึกผู้แพ้หน่อยเป็นยังไงบ้าง
เตรียมคำพูดไว้ยังหรอ
บี
วันพระไม่ได้มีหนเดียว
คราวหน้าเราต้องเอาชัยชนะมาให้ได้ลูก
ยังมีต่อในไลฟ์สด
ค่ะเจอมากเลยอะนะ
แล้วทีมนี้ค่ะทีมที่ชนะค่ะ
มันบอกแล้ววันนี้เรามากับความสามารถล้วนๆแล้ว ท้ายๆดวงมันมาใช่มันมาพร้อมทั้งความสามารถดวง
นี่เราเป็นสายมูหรือเปล่าเนี่ย
เต็มทั้งองค์ตั้งแต่หัวจนเท้า
อันนี้ก็เรียกได้ว่านะคะเชื่อเฉือนกันมากๆเลยสำหรับภารกิจที่ 2 นี้นะคะ ก็ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ชนะด้วย เรียกได้ว่าสนุกสนานมากๆสำหรับภารกิจที่ 2 ของเราค่ะ ภารกิจพิเศษของเรายังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะ EP ต่อไปจะเป็นภารกิจอะไร มาร่วมลุ้นร่วมโหวตแล้วก็ร่วมเชียร์ให้กับทั้ง 2 ทีมได้ ผ่านลิงก์หน้าเพจเลยค่ะลุ้นรับรางวัลมูลค่ารวมกว่า 10,000 บาทในวันที่ 31 กรกฎาคมนี้นะคะ รอบ final ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะกับภารกิจพิเศษ Isuzu Max Challenge Max Deal ค่ะ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดในวันนี้ต้องขอขอบคุณมีสุขฟาร์มค่ะ ที่ให้พวกเราทุกคนนะคะได้มาร่วมแข่งขันแล้วก็ร่วมสนุกกับกิจกรรมนี้ วันนี้โบนะคะ แล้วก็ทีม Black Killer White Orca ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกับ One BATTLE
เกมซ่า
ท้าดวลในวันไลฟ์นะคะ สวัสดีค่ะ